สี่เพือนนี่เป็นซายที่เราเล่นสำรวจดวงแทรนเมื่อคลิปที่แล้วนะนางเรียนสายตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่นี่พี่แอมกำลังทำกาแฟอยู่สายยังไม่ได้เก็บเลยนะเพื่อนๆฝนตกแฉะหมดเลยเดนะี๋ยวนิดสักหน่อยนี่เหมือนกาแฟของจริงเลยอะน,นี่ขนมพลกขนมพลกุก โอ้โห oh, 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 พี่พพแอมพี่แอมเล่นทรายอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยใช่ค่ะโอ้โ oh, ห oh. นกโกลขอเล่นทรายด้วยได้ไหมได้เลยโอ้โ oh, ห oh, รถเยอะแยะเลยอ่ะว้าวเดี๋ยวพี่ขอเชี่ยพื้นที่ก่อนนะเดี๋ยวเรามาเล่นสร้างบ้านกันแพดอ่ะพี่แอมโอเคโอ้โห กอดก้างเยอะแยะเลยมาปรับพื้นที่กันเพื่อนๆมาเลยมีรถดัาน้ำรถดำเอ็นมีมรถด,ดำเลยนะครับพี่แอมพ<อ><ๆ>ี่แอมรถคันนี้ออกหน่อยอันนี้ใช่ไหมใช่ จิ้วขนาดนี้เน kind of ี่ยโอ้โฮักไม่ข yes ึ um, okay ้นติติอ๋อเออ รถเพื่อนไปล้างก่อนนะเพื่อนๆโอ้โหดูสีน้ำโก้น้ำเต็มเลยอ่ะใช่ชืยแฉะ พุดด like ิ้งเลยแช้งเลยพี<_<_่แอมภูเขาแล้วน้องโก้ทำภูเขาก่อนนะพี่แอมได้เลยครับบบบะกิ๊ก ูเขาของนโก้ใกล้เสร็จแล้วนะมาแล้วคะรับนัโก้แค่ตกแต่งแต่พี่ไปเอาบ้านมาก่อนนะคะนองโก้ครับนี่เพื่อนๆอแค่ตกแต่งนะ นี่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนี่สวนสนุกพี่แอมอะวางไว้ก่อนนะนี่เป็นตึกสนสนุกจะอยู่ตรงนี้วางชิบนี่ ขาดอะไรอีกพี่แอมต้นไม้ครับน้องโก้เดี๋ยวนกโก้ไปหาก่อนนะนี่ไงน้องโก้อยู่นี่อ้าวโอ้โหอะไรเนี่ยมาเฮ้ยเยอะเลยชื่อต้ Or, นไม้ต้นไม้ต้องมีอยู่บนภูเขาด้วย ต้นไม้อะไรเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ผูกกลางภูเขานี่บ่อทรายบนกระปูู๋ของเรากลายเป็นเมืองจิ๋วแล้วเพื่อนๆเราก็ทำอะไรเนี่ยอ๋อเล่นสนามเด็กเล่นอยู่นี่เอารถมาเล่นกันค่ะน้องก้เซ็กซี่เซ็ตซี่ตำรวจสู ตำรวจก็ <c oughs> นี่เมืองจีของเราเหมือนก่อนเลยอ่ะนะงโก็ใช่รูนี้สี่เพื่อนเพื่อนการจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะรถเต็มไปหมดเลยนี่มีรถซิ่งด้วยใช่แต่ซิ่งไม่ได้ตำรวจอยู่ด้านหลังนะ ใช่แล้วเมืองค่อนข้าง,ง,งแคบนะเนี่ยดูสิเพื่อนๆดูสิน้ำเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยเรือจอดเลยเนี่ยเพื่อนๆใช่แล้วเรือจะไปยังไงเนี่ยใช่แล้วโหรถเปิดประทุนแดดไม่ร้อนเหรอเนี่ยโอ้โหพี่แอมครับเนี่ยตึกดูไบนี่เนี่ยใช่หเหมือนเกาะฮาวายเลยอะ่ะน้องโก้ใช่ สวยมากเลยนี่สนามเด็กเล่นมีคนเล่นเต็มเลยนี่มีไดนเดาสาด้วยใช่ัดนเดเสาเล่นสไลเ,เดอร์สักหน่อยแล้วกันนี่เล่นมาก,กระดกเลยลลนี่อย่างสุดท้ายก็คือคู่เขาได้อาบน้นไม้่วงแล้วเนี่ยเสียบก่อนเสียบก่อนเชื่อโอเคสวยมากเลยใช<า>่ อะไรเนี่ยนังโกฝนไงครับพี่แอมฝนตกแล้วแย้เมือนฝนตกแล้วในบ่อจะได้มีน้ําแล้วโอ้เหลือจะได้วิ่งได้แล้วเอนาแตน้นเด็กเต็นลมแล้วนะโกพี่แอมเหมือนน้ำจะไม่เต็มแล้วเนี่ยโอ้โหจะเต็มเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ครับขีดไปเรื่อยๆแล้วก็คงเต็มแล้วมั้ง ฝนตกเมืองชุ่มฉ่ำเลยเคนเทลงมาเทลงมาเทลงมาน่าดูน่าดูน่าดูออเอ้ย,อยเครื่องคอยเบียร์สู้อขับเบียร์สู้ขับเบียรไอ้เสืยรคอยเบียรเบียรคอยเบียร์เบียร์มาโอเคหย<อ>ุดเลยจ้าชุมชช่มฉ่ำชุ่มฉ่ำบายใจโอ้โหพี่แอมดูรถเปิดประตูนดิโหเปียก์มาเลยใช่ <laughs> โอ้โหเมื่อไหร่จะเต้นเนี่ยเปิดปากเทเลยแล้วกัน เปิดเลยเปิดเลยเต็มสักทีบ่อคว่ามแล้วอูนปูนอ่าช้อนแล้วตักแล้วปูนในบ่อมีน้ำสักทีบ่อก็แค่จริงๆเลยเนี่ยใช่บ่อเล็ก เฮ้ยอีบอชันนายมาเล่นอะไรจุนี่ฤดูฝนผ่านไปฤดูหนาวเข้ามาแล้วโอ้โหหิมะตกแล้วแลดี้โก้แลดี้โก้โอ้ยไหนปือพี่ไม่เห็น โอ้ยจะละกค่สีเหรอจะละแค่อาบน้ำโอ้แลดี้กรล โอ้โหเมืองจิ๋วของเราถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยอ่ะน้องโก้<ไ>หลังคาบ้านก็มีแต่หิมะแถมรถลาก็ปกคลุมไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยโอ้โหท้ายกระบะนี่มีแต่หิมะนะเนี่ยรถคันนี้ก็จอดเสียข้างทางรถเปิดประทุนโอ้โหหิมะอยู่ด้านในเต็มเลยอ่ะ,อจะเจ้าระในาบ่อก,ก็โดนแช่แข็งไปหมดเลยส่วนน้องโก้กำลังทําอะไรอยู่เนี่ยน้องโก้กำลัง ก่านหิมะให้เขาไปได้อยู่นะครับอ๋อกำลังดันหิมะอยู่ใช่หิมะเต็มไปหมดเลยโอ้โหอ้าวน้องโกก็มีแต่หิมะเหรอเนี่ยใช่โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโกกับพี่แอมต้องลาไปแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโกกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบายโอ้ในเนี่ยหิมะเต็มไปหมดเลย